สวัสดีชาว World of Tanks ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับนิกกี้เหมือนเดิมนะ วันนี้เรามาชมเก๋าโชว์ของกันนะ ซึ่งวันนี้ เราจะได้ชม Skorpion G นะครับ มาถึงก็ ซัด VK 100 ไป 1 ได้ damage มา 535 นะ ปืนคมๆ เอ้ามี 703 ชั้น 2 ด้วย โอ้โห วิ่งผ่านงี้สบายครับ 463 แหมยังไม่ทันไรเลยมาถึงนี่ซัดไป 2 แล้ว นะ ซึ่งในเกมนี้อยู่ใน map หมู่บ้านทะเลสาบเกิดทางฝั่งใต้ผู้เล่นชื่อว่าปาล์ม underscore ไรนะครับปาล์มไรมากับ Skorpion G tier 8 TD ของเยอรมันนะ คือปาล์มไรนี่ <laughs> เล่นแบบเห็นภาพแล้วแบบนึกถึงบรรยากาศเก่าๆนะ ทั้งการเล่น Skorpion G ทั้งการเอา ตาข่ายพรางติดมานะตาข่ายไม่ได้เห็นนานมากแล้วนะอุปกรณ์3อย่างจะเป็นตาข่ายนะครับ ตาข่ายนะต้องใช้เวลา3วินะมันถึงจะทำงานนะแล้วก็โหลดเร็วธรรมดาแล้วก็อีกตัวหนึ่งคือเล็งเร็วคือแบบโอ้โห มันเป็นแบบอะไรที่แบบย้อนยุคสุดๆนะครับโอ้โหเล็งเร็วก็มานะ โหลดเร็วธรรมดาแล้วก็ตาข่ายแม่ แล้วมาเล่นอยู่ทางฝั่งใต้นะมาถึงก็มาแปะอยู่ตรงนี้นะครับโดยที่ยิงไป2นัดอย่างที่เห็นอยู่ในห้อง tier 8ล้วนๆไม่มีอาร์ตี้ไม่มีจอนนะ ตรงนี้ก็พยายามจะบลายเข้าพุ่มไปนะ คือออกไปเนี่ยไฟไม่ติดแต่พอยิงแล้วไฟติด ก็ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะเพราะว่า จะมี LT ข้างละ2คันนะครับ ก็จะเป็น อีเวนต์2คันเลยสำหรับฝั่งตรงข้ามนะ ตรงนี้ครับเพื่อนเห็นเป็นปืนคู่ครับ703ชั้น2แต่ว่า แม่ ปาล์มออกมาหาจุดยิงลำบากหน่อยครับกลัวโดนยิงนะเพราะว่าตรงนี้เขาคิดว่าตรงนี้มีคนนะ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะมีจริงหรือเปล่านะ ปาล์มจิ้มครับบอกว่ามีอยู่ตรงนั้นเขาค่อนข้างมั่นใจนะ ตอนนี้สกอร์ก็ 0-1 ครับยังไม่ไปไหนครับ ยังไม่ไปไหนครับ ปาล์มเหมือนว่าจะติดอยู่ตรงนี้นะพยายามถ้าจะออกก็ออกยากอยู่นะครับออกยากอยู่ ดึงรถกลับมาแล้วก็พยายามจะบลาย อ้าวไฟติดครับ คือผมว่าไม่น่าจะอยู่ตรงนั้นนะถ้าอยู่ตรงนั้นจริงๆเนี่ย ออกไปต้องโดนเห็นแล้วนะนี่มันแบบ ยิงเสร็จถึงจะโดนเห็นนะน่าจะอยู่ไกลกว่านั้นหรือเปล่า เพราะว่า Skorpion G เอาจริงๆก็พลาง20เองนะครับ20เอง ถ้าไม่บวกตาข่ายนะ นี่เจอแล้ว1คันครับสำหรับอีเวนต์ เพื่อนเก็บไปทางซ้ายมือนะ โอ้อยู่จริงๆครับตรงนี้ครับอยู่นิดเดียวนะอยู่หลังพุ่มนะ ยิงนัดนี้ไม่โดนครับเหินข้ามไปหน่อยนึงนะ แล้วก็ตรงนี้ปืนคู่แต่ว่ายังโหลดอยู่นะโหลดไม่เสร็จ แม่สกอร์เริ่มขยับครับโอ้โห2-5 2-5ฝั่งตรงข้าม LT ฝั่งตรงข้ามเรียบร้อยหมดแล้วนะทั้ง2คันนะตอนนี้ปาล์มเริ่มที่จะขยับเขยื้อนได้แล้วนะ ออกจากจุดนี้ได้แล้วแต่ก็ยังอยู่อยู่นะ ปีนขึ้นมาครับพยายามจะยิงปืนคู่ครับ ในเมืองตอนนี้ก็ โดนดันเข้ามาแล้วนะเพื่อนก็ถอยหนีกันหมด ปาล์มขยับบ้างครับ ขยับมาเล่นน่าจะไปเล่นลาย2หรือเปล่า เพราะลาย2ตอนนี้ก็ยังยันกันอยู่นะ แต่สกอร์เริ่มทิ้งห่างนิดนึงนะครับ2-5ตรงนี้ครับเห็นคิลาน่าครับ เล็งสักหน่อย ซัดเข้าไปครับเจาะแผงเกราะไม่เข้า แม่ ใช้ลูกธรรมดานะตอนนี้โหลดเป็นลูกทองครับลูก APCR แล้ว SMVCC 67 วิ่งเข้ามาก็ซัดเข้าไปเต็มหัวครับ411ได้มา1คิวครับ เซฟเพื่อนได้ดีครับ ด้านบนยังมีคีราน่าอยู่โหลดสักนิดแล้วซัด เจาะเข้าไปครับ461แม่ โอ้โหคีราน่าไม่ไหวครับลงมาเลยครับ ลงมาพยายามจะเก็บเพื่อนนะทรันวัง ด้านบนมีคันหนึ่งไม่ทันครับเซนจูเรียน1 ด้านล่างนี่ มารุมมาตุ้มแต่ตรงนี้ครับซัดเซนจูเรียน1ไป460ครับ แล้วแตกมาแล้วครับลาย2ครับเรียบร้อยครับ ดันเข้ามาขนาดนี้ ทั้งฝั่งตะวันออก ก็ทะลุเมืองออกมาแล้วด้วยนะ ปาล์มขยับออกมาทางซ้ายครับ ค่อยๆย่องค่อยๆย่องนะมีหลายคันนะ แม่ค่อยๆย่องนะ ย่องมาปั๊บ ปั๊บเห็นครับ ใช้57ครับด้านข้างเต็มๆ451ไป แล้วก็มี RHM บอซิกตรงนี้ล็อกเป้ายิงครับ520หนักๆไปครับ เซนจูเรียน1ขยับเข้ามานะ ตามก็ใจเย็นนะใจเย็นอยู่ครับใจเย็นอยู่ครับ ขยับมาตรงนี้บ้าง คิราน่าเต็มๆครับ สวยๆครับ ได้คิวหนึ่งเป็น2คิวครับโอ้โหตอนนี้7-12ครับ เหลืออยู่แค่3คันครับเหลือปาล์มอูเดส03แล้วก็ไอรอนอาร์นี่ โอ้โหทางฝั่งตะวันออกก็เพียบเหมือนกันครับ ปาล์มโอ้โหไปแล้วครับเพื่อนไปแล้ว1ครับ หันมาตรงนี้โปเกโต้54บลายเข้าไปครับ น่าจะโดนแหละแต่เข้าหรือเปล่าไม่รู้แล้วเพื่อนเคลียร์ไทย57ให้ครับสวยๆครับ โอ้โหตอนนี้2-6ครับ เหลือเพื่อนเป็นไอรอนอาร์นี่นะปาล์มขยับออกมาเหมือนจะปิงด้วยนะ ปิงอยู่เมื่อกี้นิดๆนะครับกระตุกกระตุกนิดนึงขยับมานี่โดนเห็นครับ แล้วตรงนี้อูเดส03เล็งหน่อๆซัดเข้าไปได้คิวครับ ได้ damage เท่าไหร่ไม่รู้แต่ได้คิวครับ3คิวครับสวยครับอุ้ยปิงปิง แม่ เน็ตก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ด้วย ตอนนี้เป็น2-5ครับ ยังสวยอยู่ครับ แล้วเห็นครับ AAT 60ซัดเข้าไป471แล้วโดนโถมแล้วเพื่อนโถมเพื่อนโดนโถม save เพื่อนแต่ยังโหลดไม่เสร็จ โอ้โหกระตุก เรียบร้อยครับ ได้มาคิวเป็น4คิวครับยังทนได้อยู่ครับ ถึงแม้จะโหลดนานสักนิดนะ โหลดเพื่อนสวยครับเหลือ ตรงนี้เป็น VK100 เล็งหัว เจาะเกราะไม่เข้าครับไม่โดนจุดอ่อนนะ ยังคมไม่พอครับ ดึงรถมาทางนี้บ้าง เล็งเพจล่าง ซัด399 ครับ นัดนี้ถือว่าคมอยู่ เพื่อนนี่ก็ถึกได้ใจนะ ไอรอนอาร์นี่ 13 เท่าแล้วตอนนี้ด้านหลังครับปืนคู่ตรงนี้ คมครับ โอ้โห 491 แล้วรางระเบิดด้วย แล้วเพื่อนเก็บ VK 100เรียบร้อยครับแม่ แบกสุดๆ แม่ในเกมนี้นี่มันช่าง ขลังจริงๆนะ รู้สึกถึงความขลังความดั้งเดิมของมันนะ ในรถก็ดีนะ หรือว่าจะเป็นอุปกรณ์ที่ใส่ก็ดี <laughs> ผมชอบมาก ติดตัวตะข่ายมานี่คือแบบ ได้แผลงฤทธิ์หรือเปล่า <laughs> โอ้ อิทธิฤทธิ์ของตะข่ายพรางนะ ตะข่ายพระคุม <laughs> อิทธิฤทธิ์พระคุม <laughs> พระคุมแผงฤทธิ์ <laughs> เรียกว่าแทบจะไม่ได้ใช้เหมือนกันนะ <laughs> สำหรับพระคุม โอเคแต่ว่าโอเคอยู่นะ <laughs> ออกมาสนุกนะ สนุกมากๆนะ มันมากๆเลย แล้วก็แบกสุดๆด้วยนะสำหรับ คันนี้ Skorpion G กับ Iron Arnie ต้องให้เครดิต Iron Arnie ด้วยนะ คันนั้นก็ยังถึกแล้วก็ยังทำงานได้ดีอยู่ ในเกมนี้ก็ M แตกครับ ได้ A Tanker มานะครับ ได้เหรียญ Confederate หรือว่าสัมพันธมิตรนะครับ High Caliber ปืนลำกล้องใหญ่ครับ ได้เงินมา100,000ครับประสบการณ์ 3,173 ชื่อในเกมก็ปาล์ม underscore ไรนะครับ ยิงไปเยอะนะ ยิงไปเยอะมากนะ ยิงไปทั้งหมด 6,752 damage 5 kill ด้วยกันนะครับ ค่าประสบการณ์ดิบก็ 1,511 ส่วนไอรอนนั้นนี่ก็ยิงไป 2,400 นะ แต่ว่าเกราะเขาทำงานได้ดีนะครับ ก็ยิงไป 22 นัด เข้าเป้า 18 เจาะเกราะ 15 damage รวม 6,700 นะครับ ไม่มีบล็อกนะ ไม่มี assist นะครับ แล้วก็ไม่เสียเลือดด้วยนะครับ รู้สึกว่าจะไม่โดนยิงเลยสักนัดเลยนะ โอ้โห เรียกว่า ตะข่ายหรือผ้าคลุมนี่แผลงฤทธิ์นะ อภินิหารพระคลุมเนี่ย <laughs> ได้เงินมา100,000หักค่ากระสุนอย่างเดียวเลยนะ กระสุนอย่างเดียวจริงๆนะ 49,000 นะ ก็เหลือเงินมาใช้ถึง 50,000 เป็นบัญชีธรรมดาซะด้วยนะ โอ้โห เอาเรื่องจัด เอาเรื่องจัด แต่ก็ยิงไปกระสุนเกือบหมดนะ เห็นเหลือลูกทองไม่กี่นัด แล้วก็เหลือลูก HE ไม่กี่นัดนะ โอ้โห โหด โหดจริงนะ สนุกด้วยนะ สนุกมากๆเลยนะครับ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณปาล์มไรท์ด้วยนะสำหรับคลิปมันๆ สนุกสนุกแบบนี้นะครับ ชอบมากๆนะ ชอบมากๆนะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกด Subscribe ให้ Nicky TV ด้วย แล้วก็เจอกันใหม่ทีคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ นิกกี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ